อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขึ้นไปบนข้างบนยอดเขาอะครับ เราจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไปดูจุดชมวิวข้างบนว่าสวยขนาดไหนไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนขึ้นไปเลยครับผมไปครับ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับ ได้ทำบุญกับสัมผัสธรรมชาติ อยู่บนเขา ธรรมชาติสุดๆครับ บรรยากาศดีไม่ร้อนครับเพื่อนๆ วัดสุวรรณคีรีครับผม ฉะเชิงเทรานครพนม ผมถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ วันนี้วันอาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะครับ แทบไม่มีเลยล่ะ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนธรรมชาติ มาดูจุดชมวิวเนาะไอ้ด้านบนอ่ะจะเป็นจุดชมวิว ก็หลังจากที่เราทำบุญถวายสังฆทานเสร็จด้านล่าง เราก็ใช้เวลาก่อนกลับบ้านขึ้นมาบนเขาเพื่อสัมผัสธรรมชาติ ก็ดีเลยนะเพื่อนๆได้มาทำบุญด้วยแล้วก็สัมผัสธรรมชาติด้วยเนาะเที่ยวแบบทำบุญแล้วก็ได้เที่ยวธรรมชาติแต่บันไดทางขึ้นน่ะ ยาวมากเพื่อนๆดูนะยังไม่สุดนะครับนั่นน่ะ ดูด้านล่างนะ เนี่ยที่เราขึ้นมานะ โอ้โห ก็ขนาดผมคนปกติเนาะร่างกายแข็งแรงเนาะยังต้องพักประมาณ3รอบเลยครับ ไปต่อ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแบบยาวๆเลยนะครับ มีเสียงนกเสียงธรรมชาตินกนานาชนิดนะครับร้องป่าหนาทึบ ช่วงนี้ฝนตกป่าเขียวขจีดีครับ บันไดทางขึ้น ถ้าเพื่อนๆมาช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับ อาจจะลื่นนิดนึง ดูทุกคน มีมอสขึ้นด้วยเนี่ยมอสสวยมากเลย ธรรมชาติครับ เที่ยวได้ทั้งวันแล้วครับ ก็คือไม่ร้อน เพราะว่าป่าลมลื่นอยู่ครับ ลมเย็นอากาศเย็นสบาย แต่ผมคิดว่าหน้าหนาวอ่ะ ช่วงเข้าหน้าหนาวอ่ะน่าจะ หมอกน่าจะเยอะเนาะ น่าจะเหมาะแก่การมาสัมผัสแบบทะเลหมอกอะเนาะ ผมถามคนพื้นที่อ่ะ ถามพระอาจารย์เมื่อกี้อ่ะ ท่านบอกว่า ช่วงหน้าหนาวอ่ะ เราจะมองเห็นทะเลหมอกเลย ภาพอาจจะสั่นสักหน่อยนะครับทุกคน เหนื่อยแล้วครับ สุดเขตบันไดแล้ว นี่ วันนี้ว่างครับ เลยเดินสาย ทำบุญ เที่ยวธรรมชาติ สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เคยมานะ อยากให้ลองมาครับ สัมผัสธรรมชาติ ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ พนมสารคาม ฉะเชิงเทราครับ วันนี้เหมือนจะมีแต่ ทีมงานเราที่มา 3-4 คน นี่ เอาไม่เดินไปต่อล่ะ ฮะ
มอบูบางแสนนะ สาขาอะไรวะได้ลง
ไป เดี๋ยวเดิน ไปเรื่อยๆ ดูพร้อมๆกันครับ ทางขึ้นนี่แบบไกลมากทุกคน ไม่แน่ใจว่าบันไดมันกี่ขั้นเนาะ เพื่อนท่านไหน รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันครับ เสียงจักจั่น มีเสียงจักจั่น เสียงนก ครบเลยครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นบันไดอีกแล้ว ดูกันยาวๆสักหน่อยนะครับ รีวิวให้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมาเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการ ทำบุญแล้วก็ได้เที่ยวสัมผัสธรรมชาติ วัดนี้ตอบโจทย์ครับ ทำบุญข้างล่างเสร็จก็ ขึ้นมาสัมผัสธรรมชาติด้านบน ผมจะถ่ายยาวๆเลยนะครับเนาะ เพื่อให้ เพื่อนๆได้ดู ทางนี้ ไม่แน่ใจว่ารถจะขึ้นมาได้ไหมน่าจะมีทางขึ้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้ขึ้นไหม แต่แนะนำให้เดินขึ้นมาจะดีกว่าครับ เพราะว่าได้สัมผัสธรรมชาติด้วย นี่มาถึง ตรงนี้ น่าจะเป็น จุดชมวิวแล้ว นี่ จุดชมวิว จุดไฮไลท์ของเรา อยู่ตรงนี้ อันนี้ กำลังก่อสร้างอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวสิ โอ้โหแบบ สวย เขียวขจีเลยครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ
แต่มันไอ้นี่แต่มันชัน
ลมเย็นสบายเลยครับ มีหมอกด้วยนะเนี่ย มีควันหรือหมอกเนี่ย ช่วงหน้าหนาว น่าจะสวยครับน่าจะเป็นทะเลหมอกเลยนะผมว่าเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นข้างล่าง นู่นอะเห็นทุ่งนาเห็นอะไรอะ ดูแล้วสบายตา เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น มีป้ายด้วยนี่ครับทุกคนวัดสุวรรณคีรีเขาดงยาง เพื่อนๆท่านไหนที่วันหยุดไม่รู้จะไปที่ไหน แนะนำเลยครับ ฝั่งนู้นจะเป็น สมุทรปราการกรุงเทพนู่น
อาจารย์บอกว่าเขาโปรยไอ้นี่ลงไปใช่ไหม แล้วเราตีกลับใช่ไหม บอกที่เท่าเข้าปาก
ได้บรรยากาศมากเลยเพื่อนๆดูครับ
ไอ้ที่เท่าคนแก่แล้ววะ ตลก
เนี่ยดูแบบเขาทำจัดสถานที่ได้ดีมากเลยนะผมว่านะ
ที่เราลงไปตรงงานเผาข้าวหลาม
สะอาดดีมากเลย
ที่ผมมองอยู่
ส่วนข้างบนเดินขึ้นไปได้อีก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเลย ไปเดินทางกันต่อครับ ไปให้สุดครับวันนี้ น่าจะกำลังก่อสร้างน่าจะ ขาดปัจจัย หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะผมมาเขามีจัดงานเนาะ จัดงานประจำปี เผาข้าวหลาม ชื่องานประเพณีเขา ครั้งที่แล้วมาคนเยอะมาก ทางขึ้นนี่แบบ สุดจะชันอะทุกคน มีแต่ป่าทั้งนั้น มาแบบสัมผัสธรรมชาติแบบ เงียบ เงียบสงัดไม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็คือแบบ เหมาะแก่การเดินชมบรรยากาศนะ ทุกคนดูครับ มือผมถือกล้องอาจจะสั่นเนาะเพื่อนๆ ต้องขอประทานอภัยด้วย โอ้ พระนอนองค์ใหญ่ ไปเดินไปต่อ ตรงนี้จะมีที่สักการะ ดอกไม้ธูปเทียนไว้บูชาพระเนาะ เขาจะไม่มีเจ้าหน้าที่ ประจำอยู่นะทุกคน ก็คือตามศรัทธาได้เลยครับ ถือว่าดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยว เราขึ้นมาถึงแล้วเราจะต้อง ไหว้พระเนาะเดี๋ยว ทีมงานกำลัง ไปถวายดอกไม้ธูปเทียน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน พระนอนองค์ใหญ่ครับ สวยสง่ามาก เดี๋ยวหลังจากไหว้พระเสร็จ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างบนเนาะ อันไหนครับ ตะเกียงไม่ดับครับหลวงพี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิว นี่ถ้าเพื่อนๆมาถึง วัด วัดสุวรรณคีรีเนาะ ต้องมาให้ถึงตรงนี้นะครับเนี่ยจุดแลนด์มาร์กเนี่ย นี่ไฮไลท์เขา ตรงนี้ก็เช่นกันเนี่ย สวยดีเหมือนกันครับ เป็นหน้าผา ค่อนข้างอันตรายอยู่ ทุกคนดู เขาจะไม่มีที่กั้นเนาะ จะยังคงความธรรมชาติอยู่เนาะตรงนี้ เดี๋ยว ผมต้อง จับตรงนี้ โอ้โหดูทุกคน สูงจริงๆครับ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน มองเห็นแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ยังเดินขึ้น ต่อไปได้อีกนะครับทางนู้น ไปกันต่อ แนะนำเลยครับ ธรรมชาติร่มเย็นมาก มันหยุดไม่รู้จะไม่รู้จะไปที่ไหนอะเนาะ แนะนำสถานที่ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้คือ ที่สักการะบูชาอะไรเดี๋ยวไปดูกันทุกคน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ คู่บ้านคู่เมืองเรา ตรงนี้ไม่แน่ใจประวัติเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว เพื่อนๆพี่ๆท่านไหน รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ ด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณ รอบๆศาลพระเจ้าตากสินเนาะ เขาก็ได้จัดสถานที่ให้เรา กั้นบริเวณ ให้เราได้กราบไหว้ สักการะเนาะ อันนี้คือจุดสูงสุดของ น่าจะจุดสูงสุดของเขาแล้วล่ะ เนี่ยทุกคน ด้านหลัง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ คือ จุด เนี่ย เห็น หลวงพี่บอกเนาะว่า จุดตรงพระเจ้าตากสินน่ะก็คือจุดที่สูงที่สุดแล้วล่ะ ก็คือสรุปก็คือเราอะเดินทางมาถึง จุดสูงสุดของภูเขาแล้ว แล้วเราก็กราบไหว้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะได้เดินทาง ลงแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะที่ว่าวันหยุดไม่รู้จะไป เที่ยวที่ไหนเนาะ ก็ขอแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ ก็ประมาณ 60-70 ไม่เกิน100 กิโลเนาะจากเชิงเทรากรุงเทพ ก็ได้สัมผัสธรรมชาติแล้วก็ได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำบุญที่วัดเนาะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคน ไป โดย จุดสูงสุดของภูเขาเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยว ผมจะนำเสนออะไรก็เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพื่อนๆก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ